คนคนนี้ ใช้สมองนำอารมณ์ทำอะไรรวดเร็วคิดปุ๊บทำปั๊บสนใจใคร่รู้เกือบซะทุกเรื่อง เขาคนนั้นก็คือราศีเมถุนครับคลิปนี้ทำนายดวงชะตาราศีเมถุนต้นเดือนตุลาคมถึง เก้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ราศีเมถุนได้แก่ผู้เกิดระหว่าง สิบสี่ มิถุนายนถึง สิบสี่ กรกฎาคมกับผู้ผูกดวงตามแบบโหราศาสตร์จากราศีลัคนาเกิดสถิตราศีเมถุน ขึ้นต้นด้วยทำบุญเสริมชะตากับแนวทางวางแผนชีวิตสำหรับเดือนนี้ก่อนเลยครับโดยให้ทำทานกับผู้อัตคัดขัดสนคือถ้ารับรู้หรือเห็นใครเขาลำบากยิ่งแบบเข้าตาจนภาษาบ้านผมเรียกแบบนี้นะไม่จำเป็นต้องเป็นตามกระแสข่าวคนใกล้ตัวคนใกล้ชิดคนบ้านข้างๆประสบเหตุร้ายเรื่องราววิกฤตช่วยได้ให้ช่วยเลยครับกับร่วมบริจาคสร้างสะพานสร้างถนนอย่างเช่นน้ำท่วมที่เพิ่งผ่านมาเนี่ยเส้นทางขาดสะพานขาดถ้าที่แห่งใดเขาเปิดรับบริจาคก็เช่นเดียวกันเลยราศีเมถุนอย่ารอช้าร่วมบริจาคเพื่อการนั้นทันทีอันนี้คือทำทานนะครับ กับอีกแบบหนึ่งทำบุญสร้างกุศลด้วยการร่วมสร้างพระพุทธรูปหรือถวายพระพุทธรูปวัดสำนักสงฆ์สถานที่ศักดิ์สิทธิ์อันนี้คือทำบุญเสริมชะตาสำหรับเดือนนี้ครับส่วนแนวทางวางแผนชีวิตเดือนนี้ท่านต้องเข้มแข็งอย่าวางใจใครต่อสู้กับปัญหารอบข้างโดยเฉพาะเรื่องงานด้วยความมั่นคงอย่าท้อแล้วก็อย่าถอย เหตุผลเพราะว่า ตั้งแต่สองเดือนที่ผ่านมาดาวอังคารดาวเจ้าเรือนราพะ เจ้าเรือนอริกุมลัคนาหรือเรียกว่าสถิตตำแหน่งเกิดเพื่อความเข้าใจตรงกันท่านมองดูหมายเลขสามอันนี้ครับคือลัคนาหรือตำแหน่งเกิดตามหลักโหราศาสตร์ดาวราพะดาวอริโคจรเข้าลัคนากุมตำแหน่งเกิดส่งผลให้โชคลาภวิ่งมาหาโอกาสดีๆวิ่งมาชนแต่ทั้งนี้นั้นตัวตนดาวอังคารเป็นดาวสงครามเมื่อเป็นดาวสงครามนั่นหมายความว่าชีวิตช่วงนี้ของท่านต้องต่อสู้คือไม่ว่าท่านทำงานอะไร ดาวดวงนี้พอกุมตำแหน่งเกิดระบบการทำงานจะเปลี่ยนแปลงไปอะไรล่ะยกตัวอย่างนะครับสมมติเหตุการณ์ก่อนดาวอังคารย้ายทับเรือนเกิดงานที่ราศีเมถุนเป็นงานเหมาทำงานรายวันรายได้เนี่ยตามจำนวนชิ้นงานทำมากได้มากทำน้อยได้น้อยที่ผ่านมาเนี่ยบริษัทเขาก็จัดงานไว้เป็นชุดๆคนทำงานคนไหนมาก่อนก็เอาไปทำวันละสองชุดถ้าท่านทำเสร็จเร็วก็สามารถที่จะมารับเอาไปทำเพิ่มได้เพียงแต่เริ่มต้นรับงานเนี่ยเขากำหนดไว้ว่าทำได้ไม่เกินสองชุดคนไหนรับงานเพิ่มถ้าทำงานไม่เสร็จภายในวันนั้นต้องโดนปรับการทำงานระบบทำงานก็จะเป็นระเบียบไม่มีปัญหาอะไรอันนี้คือที่ผ่านมาเอาอีกตัวอย่างหนึ่งสมมุติว่าถ้าราศีเมถุนเป็นเซลล์ขายอะไรก็แล้วแต่บริษัทเขาวางกฎระเบียบชัดเจนว่าห้ามแย่งลูกค้ากันแบ่งสายงานกันไปตามภูมิภาคเอ้าภาคกลางเนี่ยแก้วหวานดูแลภายในทีมมีกี่คนดูแลกันเอาส่วนภาคเหนือแอนแอนดูแลประมาณนี้ครับท่านแต่พอดาวอังคารขยับกุมลัคนาส่งอิทธิพลกับชะตาราศีเมถุนเท่านั้นแหละครับบริษัทองค์กรธุรกิจที่ราศีเมถุนสังกัดเกิดเปลี่ยนแนวทางงานเหมาเนี่ยรับได้ไม่จำกัดจะเอากี่ชุดถ้าคิดว่าทำไหวก็จัดไปได้เลยขยายเวลาส่งจากส่งวันต่อวันเป็นส่งทุกสัปดาห์ ทีนี้ยังไงครับ เพื่อนร่วมงานก็เกิดแย่งงานกันสิแล้วก็มีการรวมกลุ่มรวมตัวพากันรับงานแบบเหมาไปแล้วก็นำไปกระจายให้คนข้างนอกทำวันไหนถ้ารถติดท่านไปช้างานหมดแล้ว แล้วไม่ใช่หมดเฉพาะวันนี้นะแต่หมดเกลี้ยงสต็อกถ้าอยากทำอยากรับงานต้องนู่นเลยครับมาสัปดาห์หน้า แล้วก็ต้องรีบมาด้วยเดิมเนี่ยเข้าที่ทำงานเจ็ดโมงแปดโมงก็ได้รับงานไปทำแต่ตอนนี้ไม่ใช่ต้องมาตีสี่ตีห้าหนักเข้าเพื่อนร่วมงานบางกลุ่มก็รวมตัวกันตั้งก๊วนเป็นมาเฟียกีดกันไม่ให้เพื่อนที่ไม่เข้ากลุ่มเนี่ยรับงานคนที่ไม่ได้เข้ากลุ่มไม่ได้งานทำเท่ากับหมดโอกาสเงินกินเงินใช้ไม่มีและท่านคือหนึ่งในนั้นทำงานเซลล์บริษัทปล่อยอิสระ ไม่ได้จำกัดสายไม่ได้จำกัดภาคลูกค้าเข้าหาใครใครชิงลูกค้าใครบริษัทไม่สนใจเพราะที่ผ่านมาเซลล์หลายคนเนี่ยไม่ยอมทำงานไม่ยอมทำยอดแอบรับงานนอกอีกต่างหากบริษัทเลยเปลี่ยนมาใช้ระบบนี้ส่งผลให้เกิดการแข่งขันกันอย่างรุนแรงแย่งกันสะบั้นหันแหลกหลายคนถึงกับเอาตัวเองเอาประโยชน์บางส่วนเข้าแลกเพื่อให้ได้ยอดนี่คือสิ่งที่จะบอกว่า ดาวอังคารดาวเจ้าเรือนลาภะและเจ้าเรือนอริคำว่าลาภะกับอริความหมายชัดเจนกับตัวตนของดาวอังคารคือดาวสงครามนั่นแหละครับทำให้ถ้าอยากมีเงินใช้ถ้าอยากได้งานอยากได้โอกาสไม่ใช่แค่ขยันอย่างเดียวเท่านั้นแต่ต้องต่อสู้แย่งชิงเหมือนกับการทำสงครามไม่อย่างนั้นก็อด อิทธิพลดาวอังคารกุมตำแหน่งเกิดรอบเดือนนี้ยังเปลี่ยนตัวตนราศีเมถุนจากคนที่พูดจาไพเราะมีเหตุมีผลพูดจา อ่อนหวานใช้สมองความคิดนำหน้าอารมณ์ตอนนี้ไม่ใช่กลายเป็นคนปากไวพูดดีได้ร้ายได้และราศีเมถุนหลายคนอาจจะถึงขั้นต้องพกพาอาวุธเตรียมพร้อมป้องกันตัวเพราะเพื่อนฝูงเพื่อนร่วมงานที่เคยคุยกันดีๆที่เคยนั่งกินข้าวด้วยกันเที่ยวเล่นด้วยกันตอนนี้ไม่ใช่แล้วครับ เพื่อนทั้งหลายพร้อมชนพร้อมฟันทั้งต่อหน้าและลับหลังแทบไม่มีใครจริงใจกับใครแล้วก็ไม่มีใครยอมใครเพื่อให้ได้งานเพื่อให้ได้เงินครับบอกเลยนะว่าถ้าราศีเมถุนรู้สึกว่าไม่ไหวคิดว่าขืนปล่อยอย่างนี้หลายคนตายแน่แล้วท่านนำเรื่องไปปรึกษากับหัวหน้าเจ้านายกับผู้ใหญ่ระดับสูงของบริษัท ไม่ได้นะคะไม่ได้นะครับ แบบนี้ต่อไปสงสัยต้องฆ่ากันตายสักวันละ ปรึกษาพูดคุยเนี่ยหวังว่าผู้ใหญ่เจ้านายเขาจะฟังเสียงเราบ้าง ไม่เลยครับ ไม่ใช่เลย ท่านอาจจะเจอใบหน้าอันเรียบเฉยคำพูดตอบกลับแบบไม่สะทกสะท้าน ฆ่ากันแล้วไง พวกคุณนั่นแหละทำตัวเองทั้งนั้น ที่ผ่านมาเนี่ยบริษัทหัวหน้าเจ้านายจัดระบบไว้ดีแล้วแต่ไม่มีใครกระตือรือร้น ก็เลยต้องปล่อยแบบนี้ไงถ้าถึงขั้นฆ่ากันฆ่ากันไปได้เลยดีกว่าบริษัทเจ๊งถ้าบริษัทเจ๊งทุกคนตายหมดไม่ใช่เฉพาะพวกคุณนะพวกผมด้วยจัดระบบแบบนี้ถ้าถึงขั้นฆ่ากันยังมีคนรอดพูดเสร็จด่าจบก็ไล่ท่านออกจากห้อง ผู้ใหญ่เจ้านายโหราศาสตร์ดูที่ดาวพฤหัสบดีตั้งแต่พฤษภาดาวดวงนี้สถิตหลังลัคนาอยู่เรือนวินาศส่งผลให้ผู้ใหญ่ไม่เข้าข้างผู้ใหญ่เจ้านายหันหลังให้ไม่สนใจท่านแล้ว พึ่งไม่ได้ครับ ผมเรียนเตือนราศีเมถุนทุกท่าน เดือนนี้นั้นโดยเฉพาะช่วงใกล้ๆสิ้นเดือนตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ข้ามไปถึงเดือนพฤศจิกาเกณฑ์ความขัดแย้งเกณฑ์เสียเงินเสียทองมีอยู่ค่อนข้างสูงอย่าดันทุลังอะไรไม่ไหวถอยมาตั้งหลักอะไรสู้ได้ให้สู้แล้วเวลาสู้ไม่ใช่สู้แบบหลับหูหลับตาชำเลืองมองข้างหลังชำเลืองมองข้างๆด้วยไม่ไหวให้ชิ่งครับไม่ใช่แพ้นะแต่ถอยออกมาตั้งหลักก่อนแล้วก็อย่าอวดเก่งอย่าดันทุลังผู้ใหญ่เจ้านายก็อย่าได้พึ่งไปหวังอย่าได้ไปหวังพึ่งท่านเป็นคนเก่งมีความสามารถยืนด้วยตัวเองได้ไม่มีปัญหาครับท่าน ความรักครอบครัวคนโสดราศีเมถุนถึงการงานอาจจะไม่ราบรื่นแต่ความรักสำหรับราศีเมถุนตรงกันข้ามคนโสดจะเจอคนวัยใสมองโลกในแง่ดีมาเป็นน้ำทิพย์ชโลมใจ ผมพูดเหมือนภาษาโบราณไปไหมเออเอาว่าทำให้หัวใจท่านมีความชุ่มชื้นมีพลังต่อสู้กับปัญหาอุปสรรคส่วนคนมีครอบครัวตอนต้นเดือนเนี่ยมีภารกิจนานๆเจอกันทีคุยกันราบรื่นไม่มีปัญหาไอตอนไม่เจอกันนะครับแต่พอมาปลายเดือนอยู่ใกล้กันเอ๊ะชักไม่เข้าทีแล้วเห็นอะไรขวางหูขวางตาแล้วออกจากบ้านด้วยกันทีไรเป็นปัญหาทุกทีซื้อข้าวซื้อของเจอของมีตำหนิซื้ออาหารก็ไปเจอของค้างของเสียโทษกันไปโทษกันมาทำไมไม่ช่วยฉันดูเออแทนที่จะไป ตามกับคนขายมาทะเลาะกันเองซะแล้วสุขภาพอุบัติเหตุครับตั้งแต่วันที่ สิบเจ็ด สิบแปด เป็นต้นไประวังข้าวของตกหล่นใส่ศีรษะไม่จำเป็นอย่านั่งหรือยืนเดินใต้ต้นไม้นะครับเหนื่อยหลบพักร้อนกะว่าแป๊บเดียวนั่นแหละครับกิ่งไม้หักต้นไม้โค่นเป็นไปได้สูงเช่นเดียวกันสถานที่ก่อสร้างถ้าจำเป็นต้องเดินเข้าเดินผ่านเจ้าหน้าที่เขาส่งหมวกนิรภัยอย่าได้ไปกลัวครับอุ้ยผมจะเสียทรงใส่ไปเลยครับผมเสียทรงกับหัวยุบท่านจะเลือกอะไรโรคภัยไข้เจ็บตอนนี้ไม่มีอะไรเกินความเครียดความกังวลหลับหลับตื่นตื่นยิ่งกังวลยิ่งนับเวลายิ่งนอนไม่หลับคอยหาวิธีกินยานอนหลับแต่อย่ากินบ่อยนะครับปรึกษาแพทย์ปรึกษาหมอด้วยกินบ่อยเนี่ยสมองจะเสื่อม กับถ้ามีเวลาก็ออกกำลังกายร่างกายเสียเหงื่อหัวถึงหมอนก็หลับง่ายๆครับท่านโชคลาภคลิปนี้ผมน่าจะออกไม่ทันวันที่หนึ่งต้องขออภัยด้วยพอดีผมติดงานฮวงจุ้ยกับงานที่ปรึกษาก็ขอว่ากันไปนู่นเลยครับสิบหกตุลาคมลอตเตอรี่หวยใต้ดินหมายเลขนำโชคสำหรับงวดนี้เกี่ยวกับที่ทำงานคือรถประจำสำนักงานที่ใช้กันเป็นประจำสำหรับพนักงานสำหรับผู้บริหารตำแหน่งสูงสุดไม่ใช่ยี่ห้อนะครับแต่เป็นหมายเลขทะเบียนหมายเลขทะเบียนรถคันนั้นแหละท่านนำไปเสี่ยงโชคกับอีกงวดหนึ่งข้ามไปเดือนหน้าหนึ่งพฤศจิกายนหมายเลขนำโชคก็เกี่ยวกับลูกน้องคนช่วยงานที่มาช่วยงานท่านเป็นประจำใกล้ชิดท่านมากที่สุดเวลาลืมกระเป๋าลืมข้าวลืมของก็ต้องเรียกคนนี้นั่นแหละครับคนนั้นอายุเท่าไหร่เกิดปีพศอะไรนำหมายเลขนั้นมาเป็นหมายเลขซื้อลอตเตอรี่เล่นหวยใต้ดินครับท่านผมขอให้ราศีเมถุนทุกท่านนั้นโชคดีมีความสุขครับ ยังมีสาระสำคัญต่อท้ายคลิปอยู่นะครับอย่าเพิ่งรีบปิด ท่านผู้ชมครับ สมมุติว่าคนเรามีชีวิตอยู่ได้แค่หนึ่งวันหรือยี่สิบสี่ชั่วโมงผมจะแบ่งช่วงเวลาของชีวิตคนออกเป็นสี่ส่วนสองส่วนแรกหรือสิบสองชั่วโมงชีวิตจะอยู่ในช่วงดวงตกทำอะไรก็แย่ขายอะไรก็เจ๊งส่วนถัดมาหกชั่วโมงคือดวงชะตากลางๆเรื่อยๆไม่ได้ตกแล้วก็ไม่ได้รุ่งพออยู่ได้ส่วนสุดท้ายสำคัญมากหกชั่วโมงเป็นช่วงจังหวะดวงดีดวงรุ่งขยายความครับมนุษย์แต่ละคนบนโลกใบนี้จะมีช่วงจังหวะชีวิตที่ดีทำอะไรก็รุ่งทำอะไรก็ได้เงินเพียงแค่หนึ่งในสี่ของช่วงชีวิตเท่านั้นแล้วคนที่ประสบความสำเร็จก็คือคนที่รู้จักวางแผนนำเอาเงินทองทรัพย์สินจัดการทรัพยากรที่ได้ในช่วงจังหวะดวงรุ่งมาใช้ในตอนดวงตกกับช่วงที่ดวงชะตาอยู่ในเกณฑ์ปานกลางประเด็นสำคัญประเด็นเดียวคือจะรู้ได้อย่างไรว่าดวงจะดีตอนไหน แล้วจะดีไปได้สักกี่มากน้อยคำตอบอยู่ที่บริการนี้ครับบริการดูดวงวางแผนชีวิตบริการดูดวงที่ไม่ได้เน้นแค่ความแม่นยำอย่างเดียวแต่แม่นยำแล้วท่านยังนำไปใช้วางแผนชีวิตเพื่อความสำเร็จความร่ำรวยอย่างยั่งยืนลูกค้าผู้ใช้บริการนี้จะได้รับคำตอบข้อที่หนึ่งท่านจะได้รับรู้ว่าความสามารถแท้จริงของตัวท่านเองนั้นความสามารถตามพื้นชะตาคืออะไรดวงดาวในชะตาเกิดบอกได้ครับว่าท่านนั้นเก่งอะไรทำอะไรแล้วดีที่สุดรู้แล้วก็ให้ท่านมุ่งทำตรงนั้นอย่างเดียวไม่ต้องไปลองถูกลองผิด สอง อาชีพการงานที่ทำแล้วรวยทำและมีความสุขคืออาชีพอะไรคนเรานั้นทำงานอะไรถ้าท่านอยากทำทำได้ทั้งหมดแหละครับแต่งานที่ทำให้ท่านรวยทำให้ท่านมีความสุขต้องเป็นงานอาชีพที่สอดคล้องกับดวงชะตา สาม คนเราต่างก็มีข้อเสียแล้วอะไรคือข้อเสียอันสำคัญที่ทำให้ท่านพลาดโอกาสดีๆหลายครั้งหลายหนรู้ตรงนี้ก็เพื่อนำไปใช้วางแผนเสริมสร้างศักยภาพของตัวเอง สี่ โหราศาสตร์ตามแนวทางผมนั้นยังเชื่ออีกว่ามนุษย์ทุกคนต่างก็มีกรรมติดตัวมาสิ่งที่ไม่ควรเกิดความผิดหวังการผิดพลาดและการสูญเสียนั่นเพราะเจ้ากรรมนายเวรที่คอยดักรออยู่ตลอดเส้นทางชีวิตวิธีทำบุญเสริมชะตาเพื่อปรับแก้กรรมก็จะอยู่ในบริการนี้ด้วยครับและ ห้า สำคัญที่สุดนับจากวันนี้ชะตาท่านจะรุ่งเรืองสูงสุดตอนไหนโอกาสดีๆจะผ่านเข้ามาเมื่อไหร่รุ่งเรืองไปได้นานแค่ไหนรู้ตรงนี้เพื่อเตรียมตัวไว้ให้พร้อมเตรียมสร้างความมั่นคงมั่งคั่งและยั่งยืนสำหรับชีวิตท่านทั้งหมดนี้เกิดจากความรู้และประสบการณ์การทำงานมากกว่า ยี่สิบ ปีของผมอาจารย์สมเจตแสงคำ ณ เวียงกำพู สาม ทางเลือกบริการครับส่งไฟล์เสียงคำทำนายทางไลน์ใช้บริการพูดคุยสดกับผมทางโทรศัพท์หรือเข้าพบเจอกันตัวเป็นๆปรึกษากันแบบชัดๆกับผมเป็นการส่วนตัวที่สำนักงานครับสนใจใช้บริการ แอด ไลน์ Official แอด อาจารย์สมเจตสแกน คิว อาร์ Code ที่ปรากฏตามนี้ก็ได้ครับหรือสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ ศูนย์ แปด หนึ่ง เจ็ด ศูนย์ ศูนย์ แปด หก สี่ สี่ ขอขอบคุณสำหรับการรับชมขอให้ผู้ชมทุกท่านโชคดีมีความสุขสุขภาพแข็งแรงพบเจอแต่สิ่งที่ดีและคนที่ดีตลอดไป สวัสดีครับท่าน